สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์อีกแล้วนะครับผม สิงหาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผม มื้อนี้หนุ่มไทก็ออกมาออกกำลังกายอีกแล้วครับ หยุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันเสาร์ นำสู่เสาร์โลดครับ <laughs> เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ได้ มาทางพี้ล่ะครับผม ฮาเซวาคือเก่าครับผม จุดชมวิวฮาเซวานะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งหยังเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งลมแฮงจักหน่อยนะครับ พี่ ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ ลมแฮงจักหน่อยครับ มื้อนี้ย่างลงมาเลยครับ ย่างลงมา มาแถบฮิมแม่น้ำโขงเลยครับ ครับผม แม่น้ำโขงเลยครับผม ลมแฮงจักหน่อย อาจจะมีเสียงลมบ่ครับพี่น้อง มันสิเข้าไมค์จักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม อันเป็นห้วยเนาะพี่น้อง ห้วยบ่มีน้ำแหม จักห้วยแนวใดบุ ห้วยบ่มีน้ำนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผม วันนี้หนุ่มไทก็ออกมาปั่นจักรยานออกมาคือเก่าครับมื้อนี้ มายามวันเสาร์เนาะครับ ถ้าบ่เมื่อยปานใดก็จะออกมาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ กลับไปกินข้าวพักผ่อนซะมีแฮงนะครับ นอนหลายก็บ่ดีดอกพี่น้อง ปวดหลัง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ บ้านเฮาบ่มีนะครับพี่น้อง บ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้แหมครับนี่ เป็นทรายก็สิบ่แม่นแบบว่าทรายกระโดดโลดเต้นได้เด้อครับพี่น้อง ทรายแข็งๆ แหมครับ เป็นทรายภูเขา เป็นดินภูเขา ข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะเป็นสวนนะพี่น้องเนาะ ภูเขาฝั่งพู้นนะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผม ก็เป็นประเทศจอร์แดนนะครับผม เพราะว่าอีดานฮาเซวานะครับ ติดชายแดนจอร์แดนนะครับผม ล้อมรั้วหนามกระจับพู้นแหละครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ โอ้ไปได้บ่นี่พี่น้อง ไปมีฮอยไปอยู่ ค่อยๆค่อยๆ ก็เป็น เหวนะครับแต่ก็บ่ลึกปานใดดอกครับพี่น้องครับผมเป็น หลุมทรายหลุมหยังนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ สัตว์ประหลาดก็อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมัน เป็นจั่งใดล่ะ มันฮ้อน มันฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายมันก็อยู่บ่ได้ดอกสัตว์อิหยังก็ได้ นะครับก็สิไปอยู่นำคนพู้นล่ะครับนำ <laughs> คนอยู่หม้องใดสัตว์ก็ไปอยู่หม้องหั้นล่ะ โอ้ลมแรงลมแรงจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นร่องรอยนักท่องเที่ยวเพิ่นลงมาอยู่นะครับนี่ครับเป็น ลงมานะครับ เขาก็ไปจุดที่เพิ่น มีร่องรอยนะครับในการเดินทางของนักท่องเที่ยวนะครับก็อย่าออก นอกเส้นทางนะครับเนาะนอกเส้นทาง ที่เป็นพื้นที่ที่แม่นว่า มันอันตรายอยู่เนาะครับเนาะเข้าไปที่เป็นมีฮอยมีหยังเพิ่นย่างไปนะครับค่อยไปนะครับ พามาเบิ่ง ภูเขาทะเลทรายนะครับผม ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะพี่น้อง ผ่านออกมาหลายๆฟาร์มเขาเจ้าก็ เริ่มงานหลายแล้วครับช่วงนี้ครับ งานเริ่มหลายนะครับยังออกไปเฮ็ดงานวันเสาร์แล้วครับปกติสิบ่ค่อยเห็นเฮ็ดงานวันเสาร์ มื้อนี้ผม ปั่นจักรยานผ่านออกมาก็ ยังลังออกไปอยู่ครับแต่ว่าฟาร์มผมก็ งานหน่อยครับงานยังบ่ค่อยมีครับ เตรียมงานทันนะครับผมปีนี้เพิ่นว่า นะครับเมื่อวานนี่ก็วันศุกร์ โยมซีซีนะครับวันศุกร์เมื่อวาน ภาษายิวนะครับ เพิ่นก็ พาเฮ็ดงานบ้านนะครับเมื่อวาน เฮ็ดโรงรถแล้วก็ขุดหลุมปลูกต้นไม้ เอาดิน ไปขนดินมาจากสวนมาใส่หลุมปลูกต้นไม้นะครับ ขุดลงไปเกือบ80เซนนะครับผมเมื่อวานทำงานกับจาเมน แล้วก็ทีมงานเฮ็ด โรงจอดรถไถใหม่นะครับผม ครับพี่น้องโผล่ขึ้นมาอีกน้อยนึงแล้วครับผมดวงอาทิตย์ครับนี่ครับพามานั่งเบิ่งดวงอาทิตย์แต่เช้าๆเลยครับ โผล่ขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้ว ข้างล่างพูนก็จะเป็นสวนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปรับกล้องไปเบิ่งดูมันได้ปะ เกือบได้เกือบได้อีกหน่อยนึง คูณ2คูณ3ลองมา คูณ3เห็นขาวๆนั่นก็จะเป็นหลังคาโรงเรือนนะครับพี่น้องข้ามพม่า ข้างล่างว่าแม่น้ำโขงแล้วพี่น้องย่ำ ประเทศนี้ก็สิมีฮ้อนกับหนาวเท่านั้นครับผมอันที่อยู่หม่องผมอยู่นะครับเนาะ มีแต่ฮ้อนกับหนาวนะ แต่ว่าหน้าฝนนี่อย่าถามหาพี่น้องฝนตกยามใดนี่คนยิวนี่อัน พาลูกพาหลานออกไปยำขี้ตมเด่นตั้งแต่ผมมาอยู่นี่สิครับก็ 7-8 เดือน9 เดือนน่ะเนาะครับอัน เห็นฝนตกเทื่อหนึ่งว่าตั้งแต่ ตัดมะเขือเทศ ตั้งแต่มาใหม่ๆเลยครับ เดือนแรกเลยไป ฝนตกเทื่อหนึ่ง นะครับเพิ่นว่าน้ำสิไหลมานี่น้ำสิ มานี่ซุปีครับแต่ว่าหนุ่มไทยมาปีนี้บ่เห็นนะครับพี่น้องบ่มีครับ บ่มีเลย เพิ่นว่าน้ำไหลมานี่ว่าแม่น แม่น้ำโขงบ่ได้ครับ แต่ว่าปีนี้บ่เห็นนะครับเนาะ บ่เห็นมานะครับ หน้าฝนบ่มีนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องแปลกนะครับ ก้อนเมฆนะครับ บ่มีนะครับประเทศนี้ ก้อนเมฆ บ่มีพอก้อนนะครับพี่น้องเห็นบ่ฟ้าแจ้งจางปางนะครับผมสวยมากแดดร้อน42 43องศานะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับสิงหาคมนะครับ กรกฎาคมสิงหานะครับร้อนมากๆนะครับผม ภาคใต้นะครับ หนุ่มไทยก็ไปเยี่ยม ป๋าแหล่นะครับป๋าแหล่บ้านผือนะครับที่เคยไปซอยงานอโรนี่นะครับเพิ่นไปซอยงาน ภาคเหนือนะครับกลับมานะครับ ไป แวะนำเพิ่นนะครับไปเอาบักสาลีมากิน <laughs> บ่ได้ไปหนูบอกว่ามาเอาบักสาลีกับกระบองเพชรไปกินหนุ่มไทยว่าซั่นครับผมก็เลยแวะไปเล่นน้ำนะครับผม ขึ้นพาไปเบิ่งนะครับเนาะนั่งตำบักหุ่งเจาะๆอยู่ย่ำบักหุ่งถาเมียว่าซั่น เมียมาตำบักหุ่งสู่กินเนาะพี่น้อง นะครับ ครับเยี่ยมใบนัดนะครับเนาะใบนัดนะครับผม เคยไปช่วยงานนะครับเคยมาเรียนทำกันนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับส่องแสงแล้วพี่น้องเอ้ยพาเบิ่ง พ่อใหญ่แหล่ไปเฮ็ดงานภาคเหนือครับได้เงินดีครับผมภาคเหนือนะครับผมไปเก็บบักสาลี่นะครับเหมาเก็บบล็อกละ200กว่าบาทพุ่นนะครับผม มื้อนึง นะครับ เมียเพิ่นว่าได้5-6บล็อกพุ่นพี่น้องได้เงินหลายบ่หน้าแล้งเพิ่นส่งไปช่วยงานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมา อยู่นำนายจ้างคือเก่านะครับผมเฮ็ดงานคือเก่านะครับเนาะ เราก็กลับมาเฮ็ดงานคือเก่าแล้วนะครับผมมาอยู่นำบาลาไบนุคือเก่าฟาร์มอโลนีนะครับพี่น้องครับ โอ้ เลิกเติบ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องกำลังส่องแสงนะครับ ปั่นมาหา6 โลพี่น้องเช้ามีแห้งแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อ <laughs> ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงเติบได้พี่น้องวิดภูเขาแล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อได้ครับวันนี้ครับว่าที่ลงไปตะล่างพุ่นนะ อ้อมไปพุ่น ขึ้นทางพุ่นนะครับ ลงไปทางฟาร์มข้างล่าง แล้วก็ขึ้นเมื่อทาง สวนเมลอนนะครับผม คือบ่ ส่งไก่บ่ เคยไปเทื่อนึงนะครับ ว่าที่อ้อมไปทางพุ่นนะครับ อ้อมสวนขึ้นมานะครับเข้าฟิวอ้อมขึ้นมา ไปหาฟิวเจ้าของพุ่นนะวิดดวงอาทิตย์ไปพุ่นนะครับแล้วก็ ขึ้นทางที่ขน แมกโมขนเมลอนขึ้นทางเมื่อพุ่นนะครับทางเข้าทางอีดานเข้าทางพุ่นนะครับ ประมาณ10 โลนะครับ นกออกมาบินละไป พี่น้องไปหาจักรยานบัดนี้ ต้นไม้ขึ้นบ่ได้ได้เนาะครับพี่น้องครับมันบ่มีน้ำมันแล้ว ลมแฮงจักหน่อยพี่น้อง โอ้ ลมลมลม พาพี่น้องมาเบิ่งแมงอันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ได้นะครับ นี่นี่นี่ หลายๆ อยู่สวนก็หลายพี่น้อง แมงหยังบุ อยู่สวนเมลอน สวนแตงโมก็หลายหลาย นี่นี่ บ่กินน้ำก็ได้มั้งเพิ่นนี่ มีชีวิตรอด พู้นน่ะ เก่งแม่นน่ะ หกขา ไป ไป พู้นน่ะ ไต่ขึ้นภูเขาก็ได้ ป๊าด เก่งนะวะ สิไปไสล่ะหำ โอ้ 8 โมงครับพี่น้องครับผมเดินทางมาถึงห้องนะครับเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็พาไปออกกำลังกายมาหน่อยนึงนะครับผม ออกกำลังกายทุกวันเสาร์นะครับ กับ มาคิวกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มไทนะครับเนาะ ความคืบหน้าหรือว่าการทำงานในประเทศอิสราเอลนะครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มไทก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับผม